สวัสดีค่ะทุกคน น้องหมา น้องเออมาน่ารักจังเลยอ่ะ เขาขอ น้องขอกินเหรอลูก อืมน้องหมานะคะ น้องหมามาเฝ้าน้องมีอา ตอนนี้เป็นประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ทุกคน เรากำลังรับประทานอาหารกันนะคะ ที่หน้าบ้านพักนะคะ ทุกคนก็ได้อาหารจากเอ่อ The Beach The Beach The Beach ร้านอาหาร The Beach เนาะ ทับสแกนะคะ เราก็ไปซื้อจากนู่นมานะคะ มาทานที่เอ่อ The Rocky Point Resort นะคะ ทุกคนเราก็ไปดูอาหารกันเลยนะว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ นั่งลง นั่งลง นั่งรอหมามีนะคะ เดี๋ยวนั่งลงเร็ว บรรยากาศดีมากค่ะ ทุกคนที่เห็นไฟแถวนู้นนะคือเขาหาเรือนะคะ เอ้ย เขาหาปลา เขาหาปลาหมึก เนี่ยแพรรี่ก็มีอาหารนำเสนอทุกคนเช่นเดิมนะคะ ตรงที่เราพักเนี่ยเป็นโซนเอ่อที่เขาให้น้องหมาเข้านะคะ ทุกคน เป็นบ้านสำหรับหมาเลยนะคะ ดีมากๆ บรรยากาศดีค่ะ ตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน รับลมแต่ลมไม่เข้าเลยค่ะวันนี้ <laughs> แต่ก็ได้ยินเสียงคลื่นซัดฝั่งแล้วก็นั่งรับประทานอาหารกับครอบครัวนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมนูวันนี้คืออีหยังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แกงจืดคืออยากกินอะไรร้อนๆเนาะทุกคน นี่แกงจืดเนาะ แกงจืดเต้าหู้หมูสับใส่ผักกาด ร้านนี้นะคะอร่อยมากนะคะ แพรรี่จะกินเกือบทุกมื้อเลยนะคะ ร้านนี้อร่อย แล้วก็มีส้มตำวันนี้ เอ่อ กินตำไทยนะคะ นิดนึง อยากกินอะไรเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็มีทอดมันนะคะ วันนี้เรากินเบาๆนะ นี่มีทอดมัน ทอดมันปลากายอร่อยมากค่ะทุกคน โอเคเลยอะ อาหารวันนี้เราจะกินเบาๆนะคะ แล้วก็เงียบมากค่ะทุกคน บรรยากาศดีนั่งได้เรื่อยๆจนถึงดึกเลยนะคะ แล้วก็มีน้องหมามาให้กำลังใจเรานะคะ <laughs> หรือมารออาหารก็ไม่รู้ทุกคนเนี่ย หน้าหน้าละห้อยน่าสงสารมากเลย โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวมารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ น้องมีอาก็นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะทุกคน น้องมีอา มีอา มีอาขอกินข้าวเหรอ อาหม่ำหม่ำข้าวนะ สวัสดีทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนมาดูทะเลตอนกลางคืนนะคะ ตรงนั้นเป็นโขดหินน้ำขึ้นมา เกือบเต็มแล้วค่ะทุกคนจากที่ตอนกลางวันหินเพียบเลยนะคะทุกคน มันวังเวงดีนะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวเรา จะไปดูน้ำ แล้วทำไมเราต้องมาตอนกลางคืนด้วย เราไปดูน้ำว่า น้ำ น้ำขึ้นมาเยอะไหม โอ้ เห็นเส้นคลื่นไหมทุกคน เนี่ยคลื่นแรงนะเนี่ย
อ่าเห็นมาเรือประมง
เออ ตรงที่เป็นไฟเล็กๆอ่ะใคร อ้า
เฮ้ย
วตามมาทำไมครับ
อืม
ตามมาทำไมครับ น่ารักมากเลย
อืมอืมอืม
เออน่ารักลูกน่ารัก
ดำ
ฮะ หนูตามมาเหรอหนูตามมาเหรอ ตกใจหมดเลยอ่ะเดินตามมา ทำไมไม่ไม่อยู่เป็นเพื่อนน้องมีอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หือ เออทุกคนคือตอนนี้มีอาไม่ได้มาด้วยนะคะเขาเหนื่อยมากเขางอแงเขาก็นอนหลับไปแล้วเราก็เลยแอบมานะคะ ตอนนี้น้องหมาก็ มาเป็นเพื่อนเราสองตัวนะคะมีน้องขาวกับน้องดำนะคะเขาอยู่เขาอยู่ที่รีสอร์ทนี้
ดำ ขาว
ไปเร็วไป
ขาวมา
ไปเร็ว โอเคเรามีผู้พิทักษ์นะคะสองตัว น้องอยู่ที่รีสอร์ทอ่ะมีทั้งหมดสามตัวนะคะ
ตัว
แต่สองตัวนี้เขาจะ ไปเฝ้าเราที่ที่ห้องพักนะคะ ทางวิ่งของจักรยานนะคะขาวไปแล้วขาว หายไปแล้ว ต้นไม้นะคะต้นไม้เพียบเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องมีอารออยู่
มาดำมา
เดี๋ยวเราไปแอบดูมีอากันนะคะ ว้าวมืดเลย ทุกคนตอนนี้มีอายัง ยังนอนอยู่ในบ้านของเขาอยู่นะคะ นอนอยู่ยังไง โอ๊ย ฮะ คนสวย ฮะมา ฮะมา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  มาหามามีมา ทำไมหนูไม่นอนอ่ะลูก อ่ะออกมาหามามีออกมาหามามี ออกมาหามามีนะ มามีแอบไปดูน้ำทะเลตอนกลางคืนมา ฮะโกรธเหรอ โกรธมามีเหรอ โอ้ มาโกรธกันทำไมล่ะ ฮะ เอามามา อืมออกมา อืมเออจ้ะลูกจ้ะ กลัวถูกทิ้งค่ะทุกคน กลัวถูกทิ้ง อ่ะนอนเลยนอนอ่ะ นอนนอนอีก นอนอีกนอนอีกนอนให้เกาพุงอีกทุกคน อ่ะจ้ะ อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ แล้วหนูไม่นอนเหรอลูก น้องมียานอนพักผ่อนไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ หลังจากที่เราไปเดินเล่นมาน้องเหนื่อยมากเลย โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนก่อน บ๊ายบายทุกคนก่อนลูก บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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  บ๊ายบาย